เสี่ยโบ๊ทเพชรยินดียกเลิกส่งนักมวยไทยไปชกที่กัมพูชาหลังเจอพลังโซเชียลของแฟนมวยชาวไทยบอกไปชกทำไมที่กัมพูชานะครับ ต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องราวดราม่าเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในโซเชียลของแฟนมวยชาวไทยนะครับ หลังจากเสี่ยโบ๊ทเนี่ยมีโปรแกรมที่จะนำนักมวยไทยสองคน ทั้งเพชรดำและชูเจริญเพชรยินดีอะคาเดมี่เนี่ยไปชกที่รายการ Khmer Martial Art Arena กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชานะครับ ในวันเสาร์อาทิตย์ สามสิบ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ หลังจากโพสต์ไปเนี่ยก็เจอดราม่าครับว่า เฮ้ย เสี่ยโบ๊ทคุณไปสนับสนุนกุนขแมร์ทำไม ทั้งที่มาแย่งมวยไทย คุณไปสนับสนุน กัมพูชาหรออะไรเงี้ย คือต้องบอกว่ารายการนี้เนี่ยเป็นรายการที่เขาเคลมว่ามีท่านทูตไทย แล้วก็มีผู้หลักผู้ใหญ่กัมพูชา เป็นรายการใหญ่เลยรายการนี้เนี่ยก็เสี่ยโบ๊ทก็มองในเรื่องของเรื่องความความสัมพันธ์ เรื่องของรายได้ เรื่องของอะไรประมาณนี้แหละ เขามองในรูปแบบนี้ แต่แฟนมวยยอมไม่ได้นะครับว่าเฮ้ย เฮ้ย คุณไปสนับสนุนทำไมเป็นกุนขแมร์มวยไทยอะไรเงี้ย ก็เลยเป็นเรื่องราว สุดท้ายเสี่ยโบ๊ทก็ยกเลิกส่งนักมวยทั้งสองท่านไปชกที่กัมพูชานะก็ยกเลิกเลยไม่ไปชกเลย พร้อมบอกว่าขอโทษด้วยที่ทำให้แฟนบอลแฟนมวยชาวไทยไม่สบายใจในเรื่องนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แล้วก็ยังเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนสำหรับแฟนมวยชาวไทยที่เขาบอกว่าเฮ้ยมันยอมกันไม่ได้เรื่องแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าอ่ะโอเค ผมในฐานะที่เคยทำงานทั้ง ชาวลาวชาวกัมพูชาพม่ารวมถึงไทยเนี่ยก็รู้สึกว่าโอเคในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยในเรื่องนี้เนี่ยต้องปล่อยผ่านไปก่อน อาจจะเป็นการสานสัมพันธ์ในเรื่องอื่นก่อนก็ได้ เพราะเรื่องนี้เนี่ยมันยังเป็นเรื่องที่ ยังระอุยังเดือดอยู่ตั้งแต่ซีเกมไปแล้วคือคงยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสม <laughs> จะมาสานสัมพันธ์ในเรื่องนี้นะ คือเราอยากให้ทั้งทุกคนเนี่ยรักกันแหละ อยากให้คนแบบมีสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน แต่ว่าเรื่องมวยไทยกุนขแมร์เนี่ยเชื่อว่าตอนนี้คงยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมแล้วกันเนาะอ่ะใครคิดเห็นอย่างไรทั้งคนไทยคนลาวกัมพูชาใครผ่านเข้ามาคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้เนี่ยก็พูดคุยกันได้นะครับผมวันนี้ก็มาพูดคุยแชร์ข่าวประมาณนี้ครับผม